KPP Labour News สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ขอสรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 24 มกราคม ถึง 28 มกราคม 2565 ดังนี้ค่ะ วันที่ 24 มกราคม 2565 นางสาวพุทธานกำแพงแก้ว นักวิชาการแรงงานชำนาญการ จัดอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพสถานประกอบกิจการ เกี่ยวกับความรับผิดชอบทางสังคมด้านแรงงานด้วยมาตรฐานแรงงานไทย ในรูปแบบการอบรมทางไกล วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ผ่านระบบซูม และอบรมในห้องประชุมออนไซต์ ณ ห้องประชุมทุ่งเศรษฐี ศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร มีตัวแทนจากสถานประกอบกิจการเข้าร่วมรับการอบรมจำนวน 10 แห่ง โดยมีนายศรีสุพรรณ วงศ์ปทุม นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานเปิดการอบรม วันที่ 25 มกราคม 2565 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร จัดประชุมสำนักงานประจำเดือนมกราคม 2565 โดยชี้แจงนโยบายกระทรวงแรงงาน นโยบายกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และข้อสั่งการของอธิบดี ให้ที่ประชุมทราบและถือปฏิบัติ ติดตามผลการปฏิบัติงานประจำเดือน ผลการเบิกจ่ายงบประมาณให้เป็นไปตามเป้าหมาย และแผนที่กำหนด ร่วมกันแก้ไขปัญหาการปฏิบัติงาน รวมทั้งแลกเปลี่ยนความรู้เพื่อพัฒนางาน ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร วันที่ 26 มกราคม 2565 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร จัดอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพสถานประกอบกิจการ ตามแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี GLP ในรูปแบบการอบรมทางไกล วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ผ่านระบบซูม ณ ห้องประชุมทุ่งเศรษฐี ศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร ชั้น 3 ตำบลหนองปิง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร ระหว่างวันที่ 26 ถึง 27 มกราคม 2565 มีตัวแทนจากสถานประกอบกิจการเข้ารับการอบรมจำนวน 10 แห่ง โดยนางสาวอำไพศรีเรืองราช สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานเปิดการอบรม และเวลา 13 นาฬิกา 30 นาที นางสาวอำไพศรีเรืองราช สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมเจ้าหน้าที่และตัวแทนภาคเอกชน ที่เข้ายื่นเสนอราคากับหน่วยงานภาครัฐในการจัดซื้อจัดจ้างจำนวนหนึ่งแห่ง ร่วมโครงการขับเคลื่อนระบบเฝ้าระวังการทุจริตเชิงรุก ในหน่วยงานภาครัฐประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 โดยสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐเขต 6 ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์ราชการจังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนางสาวสุภัตรา คล้ายทิม รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานเปิดโครงการ วันที่ 27 มกราคม 2565 นายสิทธิชัย แร่นาค นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนายภาวิกา ทองฤทธิ์ นักวิชาการแรงงาน ร่วมออกตรวจตามแผนบูรณาการการป้องกันการบังคับใช้แรงงานหรือบริการและการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน และส่งเสริมให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายแรงงานในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร ประจำปี 2565 เพื่อตรวจสอบนายจ้างและสถานประกอบกิจการในการป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน การใช้แรงงานเด็ก การจ้างแรงงานต่างด้าว ตลอดจนการสร้างการรับรู้รับทราบและความเข้าใจที่ถูกต้องให้แก่นายจ้าง ในพื้นที่อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร จำนวน 4 แห่ง รวมลูกจ้างทั้งหมด 26 คน จากการตรวจบูรณาการดังกล่าวไม่พบว่านายจ้างฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมายแรงงานแต่อย่างใด วันที่ 28 มกราคม 2565 เวลา 10 นาฬิกา นายศรีสุพรรณ วงศ์ปทุม นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการประจำเดือนมกราคม 2565 ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์ราชการจังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนายชวลิต แสงอุทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานการประชุม เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที นายณัฐ แก้วเรียน นิติกรปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดกำแพงเพชร ครั้งที่ 1/2565 ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์ราชการจังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนายบุญช่วย หอมยามเย็น รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานการประชุม และในเวลาเดียวกัน นางสาวพุตาน กำแพงแก้ว นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายสิทธิชัย แร่นาค นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ในฐานะพนักงานตรวจความปลอดภัยในการทำงาน ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้สถานที่เก็บวัสดุอิเล็กทรอนิกส์ ที่เกี่ยวกับการติดตั้งจานดาวเทียมของร้านชัยชนะเซอร์วิสเซ็นเตอร์ โดยสถานที่ดังกล่าวไม่ได้เป็นสถานที่ทำงานของลูกจ้าง แต่เป็นที่พักของเจ้าของกิจการและเครือญาติ เบื้องต้นไม่พบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ทั้งนี้พนักงานตรวจความปลอดภัยเป็นตัวแทนสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร นำน้ำดื่มจำนวนหนึ่งไปมอบเป็นของขวัญและกำลังใจช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ผู้ประสบภัยดังกล่าวด้วย วันที่ 28 มกราคม 2565 นางสาววิไลวรรณ เหลืองทองอร่าม พร้อมเจ้าหน้าที่เข้าร่วมประชุมชี้แจงเกณฑ์มาตรฐานยกระดับการให้บริการของหน่วยงานสู่ความเป็นเลิศประจำปี พ.ศ. 2565 ผ่านโปรแกรม Zoom Cloud Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร จัดโดยกลุ่มพัฒนาระบบบริหารกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน